ครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพ้อกันกับช่องอีสานเกษตรกับคนอำเภอเดช จังหวัดอุบลของเฮา สำหรับมื้อนี้ผมจะพาไปรื้อสระ รื้อวัชพืช พวกผักบุ้ง และพวกหญ้าที่มันแพร่หลายโพด อยู่ในน้ำครับพี่น้อง พู้นครับ เห็นบ่เนาะ <laughs> พร้อมกับเฮ็ดสะพานกลางน้ำนะไปนำ เป็นบ่อปลาคาร์ฟครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สูบน้ำ สูบน้ำใส่ข้าว พร้อมกับ ตอนนี้กระชังปลาพักนะครับ พักชั่วคราว เพราะว่าลูกปลาจับขายไปเบิดแล้ว เหลือน่าจะสิ้นเดือนอีกเทื่อหนึ่งนะครับ จะสิจับให้ลูกค้าอีก ปลาความใหญ่ครับ ทำความสะอาดบ่อเล็กน้อย พร้อมกับเฮ็ดสะพานไปนำนะครับ ฝั่งทางพุ้น ใส่รถครับ ดึงผักหม้อนี้ขึ้นไป เดี๋ยวไปลงมือกันเลยครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ครับผมพี่น้อง หลังจากเราเอาวัชพืชขึ้นไป ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะปล่อยให้เขามีตามธรรมชาติเล็กน้อย พอให้ปลาเขาได้ตอดหาอาหาร หลังจากเราเอาปลาขึ้นครับ นี่ครับ ปลารุ่นเดือนหน้าครับ ที่จะเอาไปขายให้ลูกค้า หม้อนี้คัดเรียบร้อยครับพี่น้อง จะเป็นสีแดงขาว ขาวแดง ขึ้นมาเล่นน้ำเต็มเลยครับ โอ้ เบิ่งดีแล้วครับพี่น้อง ขึ้นมากินแมงไม้ที่มันค้างอยู่นำใบหญ้า เขาก็จะขึ้นมา หลายครับ เป็นฝูงเลย <laughs> เป็นฝูงเลยครับพี่น้อง บ่แคะพร้อม ไปล่องแลงล่องแลง หลายคักหลายแน่ เดี๋ยวนี้ก็ได้เวลาพักเบรกครับ เฮ็ดแล้วพอดี จวดแฮง นี่เห็นบ่ครับ มีแต่ตัวงามๆ ครับ บ่ว่าสิเป็นดำแดง หรือบ่ว่าสีแดงขาว ก็มี มีเบิดเลย คุ้นๆ นึงครับพี่น้อง เต็มเลยครับ ขึ้นมาเป็นหมู่เลย เป็นฝูงนะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาอวนนะครับ มาสอนให้กับลูกค้า ต้องมารับเองนะครับ นี่ ถูกใจกันไปเลย แถมพร้อม ราคาถูกพร้อม 5 บาท กำลังขุดสระใหม่ครับ สิเป็นรุ่นใหญ่บัดนี้ ใส่ 50 บาทถึง 100 บาท คัดเกรดครับ ตัวนี้จะเป็นปลารวมอยู่ แต่ก็ถือว่าคัดในระดับหนึ่ง เขาขึ้นมากินครับ เอ้ย เบิ่งติล่ะครับ เป็นฝูงเลย หลายคัก เดี๋ยวหลังจากนี้เฮาก็จะเฮ็ดสะพานต่อในรอบบ่าย ตอนนี้พักเที่ยงครับ อาจจะเป็นการตียังไว้ซะก่อน ไม้ปูเดี๋ยวน่าจะเป็นวันหลัง จั่งใดก็คืบหน้าไปเรื่อยๆ ครับ เฮ็ดงานในสวนมื้อนี้บ่ได้ออกไปไส ม่วนซื่นโฮแซวอยู่สวนครับ โอ้ แข็งแรงดีครับ ปลาก็ได้เนาะ แข็งแรงแฮงอีหลีอีหลอนี่ล่ะ น้ำขุ่นบ่มีปัญหาครับ สบายใจเลย โอ้ มากินใกล้ๆ คนนี่ครับตัวนี้ อ้อมๆ ข้างอ้อมแอว อ้อมข้างอ้อมแอวพี่น้อง มากินแมงไม้ที่มันอยู่นำ อาศัยอยู่นำหญ้า เวลาเราเอาหญ้าขึ้นมันก็จะลงน้ำ ปลาก็จะมากิน โอ้ แดงเต็มหูเต็มตาเลยครับ ไปติดตามรอบบ่ายครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเฮ็ดต่อ ก็แก๊กๆ ต่อไปจักหน่อยเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีนะครับ ก็ต้องเฮ็ดเอา คือว่าเนาะ เป็นลูกปลาคาร์ฟนะครับ เห็นรุ่นน้อยก็มีครับ ออกลูกตามธรรมชาติก็มี เห็นหลายอยู่ เพราะว่าน้ำมันกว้าง ก็เลยบ่สามารถที่จะเห็นว่ามันมีน้อยมีหลาย แต่ว่าก็เห็นพอสมควรอยู่เนาะ เป็นบ่อปลาคาร์ฟอย่างเดียวเลยครับ เป็นบ่อดิน กว้างขวาง โอ้ บางทีครับ ปลาเป็นลำๆ อยู่ อ้อมข้างอ้อมแอว ลูกปลา ตัวใหญ่เขาบ่ค่อยมาใกล้ดอกครับ เพราะว่ามันตื่น สิมาแต่พวกลูกแอ่บ่ฮู้จักหยังเนาะ ตอนบ่ายจะมาพ้อกันอีกทีหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เป็นการเฮ็ดสะพานต่อไปบัดนี้ อาจจะเฮ็ดบ่แล้วก็บ่เป็นหยังครับ รอเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วพุ้นละ ในคลิปต่อไปเนาะ